สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นจากหนังสือเถ้าแก่น้อย งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 เอาเลขเด่นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลขเด่นงวดนี้ เลขหน้าปกเด่น 1 กับ 6 นะคะ มี 1661 และก็ 1868 นะคะ เลขเด่นเถ้าแก่น้อย เลขหน้าปก เด่น 1 กับ 6 นะคะ เรามาดูเลขข้างในเลยจ้า หนังสือเถ้าแก่น้อยเพิ่งเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ พอดีไปที่แผงขายหนังสือเลขก็เลยไปเจอ ก็ลองเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลข VIP ทองคำของหนังสือเถ้าแก่น้อยก็เด่น 1 ส่วนล่างเด่น 6 นะคะ เลข 14 นี่ก็มาหลายสำนักนะคะ เลข 14 มาหลายสำนักนะคะ แล้วแอดก็ชอบตัวนี้นะคะ VIP ทองคำเด่น 1 บน แต่ว่าบางสำนักเป็น 7 เป็น 1 1 เป็น 7 นะคะ ถ้า 7 เป็น 1 ก็เป็น 72 73 แล้วก็ 74 นะคะ อันนี้ 6 บางที 6 ก็กลายเป็น 9 นะคะ บางสำนักนะคะ อย่างเช่น 63 ก็อาจจะเป็น 93 62 อาจจะเป็น 92 นะคะ หรือจะเป็น 6699 อันนี้คือเลขเด่นของหนังสือเถ้าแก่น้อยนะคะ หน้านี้บ่วงเชือกเด่น 8 นะคะ เด่น 8 ล่างเด่น 5 ถ้าเด่น 8 ก็เป็นเลขเด่นของ 7 เซียนนะคะ ถ้าเด่น 8 อันนี้บ่วงเชือกนะคะ บนเด่น 8 ล่างเด่น 5 เรามาดูดวงมหาโชคนะคะ อันนี้ก็เด่น 5 เหมือนกัน เด่น 1 เหนือเด่น 1 ใต้หรือเลขท้าย 2 ตัว เด่น5นะคะ ก็มี50เจาะโชค เจาะลาภ เจาะโชคเจาะลาภ ดวงมหาโชคให้เด่น1เหนือเด่นใต้5เจาะโชคเจาะลาภก็เด่น6กับ1เรามาพิจารณาไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งเอามาให้ดูเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก ถ้าเข้าก็จะเอามาให้ดูตลอดไปนะคะ ยาใจคนจน ยาใจคนจน มา4มา4นะคะ มี48 49แล้วก็44บางทีก็จะกลับกันนะคะ หรือบางทีก็มา2ตัว อย่างเช่นมา47แบบนี้นะคะ47 49อย่างนี้ ถ้ามา7ก็มี76 78แล้วก็79นะคะ ยาใจคนจน ที่สังเกตดูเลขหน้าปกนะคะ มา1กับ6ปลาทองมา641นะคะ641ก็มาหลายสำนักเนาะ641มาหลายสำนัก ปลาทอง เด่น4นะคะ ก็มี41 42ถ้าเด่นใต้ก็เด่น5นะคะ ก็มี51 52ดวงเถ้าแก่น้อย ดวงเถ้าแก่น้อย เลข43มาเยอะเนาะ กับ63เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านไปหาซื้อไว้เลยจ้าต่อไปนะคะ ต่อไปเป็น ทอดสมอดักเลขมา4ท่านผู้ชมคะ เลขตรงนี้น่าสนใจนะคะ43 46แล้วก็47ติ๊กฮีโร่มา247นะคะ นี่คือเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล เด่น 5 นะคะ มี 54 56 แล้วก็ 57 อันนี้คือเลขเด่นของหนังสือเถ้าแก่น้อยนะคะ ทอดสมอดักเลข ทอดสมอดักเลข อันนี้เป็นเลขดาวเด่นประจำวัน หวยออกวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เขาให้มาแบบนี้ ถ้า 6 ก็มี 63 นะคะที่เด่น อันนี้คือดาวเด่นประจำวัน เรามาดูว่า จะมีไหม จะมีไหม อันนี้เป็นเลข ถอดรูปได้เลขเด่น 4 ก็มี 41 42 แล้วก็ 46 641 642 แล้วก็ 646 6 มาเยอะ งวดนี้ 6 มาเยอะนะคะ หรือจะเป็น 66 เนาะ ส่วนเลขล่างก็มี 7 นะคะ ก็มี 71 72 แล้วก็ 76 ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แอดคิดว่าคงจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งออกนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งเด่นนะคะ เด่นตัวใดตัวหนึ่งเลยเนาะเข้า แต่ว่าแอดคิดว่า 7 คงเข้าหรือ 1 คงเข้านะคะ แต่ว่าเลขเถ้าแก่นี้ เถ้าแก่น้อยนี้ เลข 6 เด่นมากที่สุดนะคะ ต่อไปก็คือ ถ้าให้แอดสรุปนะคะ เลข 6 เด่นมากที่สุด เลข 1 เด่นมากรองลงมา แล้วก็เลข 7 นะคะ ส่วนเลขล่างเด่น 5 มากที่สุดนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ท่านกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่านถูกหวยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ